เคยไหมฮะว่ามีใครสักคนหนึ่งครับที่ไม่ถูกชะตากับเราเลยนะครับหรือเราไม่ถูกชะตาด้วยนะฮะ จะเรียกว่าเขาคิดเขาอ่านเขาทำอะไรก็ตาม มันไม่ถูกใจเราเลยนะครับเรื่องบางเรื่องมันต้องคิดไปทางนี้แต่เขาคิดสวนทางเรื่องบางเรื่อง สังคมเขามองไปทางเดียวกัน แต่คนนี้ก็คิดมันไม่เหมือนคนอื่นเขาอีกนะฮะก็เรียกว่าเป็นผู้ที่คิดอะไรแปลกๆนะครับแล้วเราก็ได้รู้จักเขาด้วยนะครับ ปรากฏว่า หลายเรื่องเขาเรียกว่าทัศนคตินะครับแทบทุกเรื่องไม่ตรงกันเลยนะครับ และแถมคนนั้นอาจจะต้องมาทำงานร่วมกับเราใช้ชีวิตร่วมกับเรานะฮะหรือว่ามีเหตุผลอะไรก็ตามนะครับที่ต้องอยู่ร่วมกับเรานะครับในที่ทำงานก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะครับหรือเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งนะฮะให้รู้ไหมว่าคนเหล่านี้หรือคนคนนี้นะครับถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราพยายามเคลียร์ ใจนะฮะในชาตินี้หรือในภพนี้ให้เป็นกลางให้ได้นะครับคือพยายามอย่าไปโกรธเกลียดเขานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโกรธเกลียดเขานะฮะเดี๋ยวชาติหน้าเจอกันอีกนะครับ ในเรื่องของชาติเวรชาติภพนะครับถ้าใครเชื่อนะฮะเขาก็บอกว่าคนที่ เกิดมาครับชาติหนึ่งฮะมันก็ต้องเคยพบเคยเจอกันและกันนะครับระหว่างกันมามากมายหลากหลายชาติแล้วและถ้าต้องมาอยู่ร่วมกันนะฮะหรือทำงานร่วมกันนะครับ มันก็ยิ่งต้องเคยมีกิจกรรมทำอะไรมากกว่าที่เห็นหน้ากันนะครับในชาติก่อนๆแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เรารู้สึกไม่ดีกับเขานะครับหรือเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ดีกับเราด้วยนะฮะหรือว่าง่ายๆคือความคิดก็อ่านสวนทางกันทุกเรื่องนะครับสิบเรื่องที่เราคิดเขาก็คิดไม่เหมือนเราสักเก้าเรื่องนะครับมันก็มีแบบนี้นะฮะหรือว่าสักสิบเรื่องอะไรก็มีนะฮะมันมีคนแบบนี้พยายาม เราอย่าโกรธอย่าเกลียดเขานะฮะ เราพยายามหาวิธี ถึงไม่ดีด้วยเราก็อาจจะวางเป็นกลางๆนะฮะวางใจเป็นกลางเขาคิดเขาพูดอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเออช่างเขานะครับพยายามหาวิธีที่หาจุดลงตัวนะฮะเราไม่ได้ว่าต้องการให้เขาเป็นมิตรนะฮะเพราะว่าบางที อารมณ์ไม่ได้ก็มีอารมณ์แบบโอ้โหจะให้มาเป็นมิตรกับคนแบบนี้เหรออ่าโอเคไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็อย่าไปโกรธเกลียดเขานะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า โกรธและเกลียดนะครับมันเป็นเหมือนพลังงานนะครับ ที่มันจะหล่อหลอมแล้วก็ดึง เราไว้สองคนนะฮะให้เจอกันในชาติต่อๆไปนะครับแต่ถ้าใจเป็นกลางนะฮะรู้สึกเออ ไม่ได้โกรธนะครับไม่ได้เกลียดมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ดีกับเขานะฮะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรักด้วยนะครับมันเป็นกลางๆแบบนี้นะฮะโอกาสที่ชาติภพต่อๆไปนะครับ มันจะมีอารมณ์แบบเนี้ยมันก็มีเกิดขึ้นนะครับอาจจะเจอกันอีกแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบชาตินี้นะครับที่รู้สึกว่าไม่ดีต่อกันและกันมากๆอะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าพลังงานใดที่มอบให้แก่กันและกันนะฮะพลังงานนั้นเนี่ย มันยังอยู่นะแล้วมันก็ติดตามนะครับชาติภพต่อๆไประหว่างเรากับเขาไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้ เราก็ไปเจอกันในมุมของการเป็นศัตรูบ้างการเป็นคนที่เจอกันแล้วรู้สึกว่าไม่ พอใจกันและกันหรือคอมเมนต์กันและกันนะฮะบางคนอาจจะเป็นศัตรูกันเลยอันนี้ก็ชัดเจนแต่บางคนไม่ได้เป็นศัตรูนะครับ แต่ความคิดความอ่านอะไรของเขาเราไม่พอใจเลยนะฮะนี่ครับพลังงานลบนะครับที่ส่งมาให้เขาเนี่ยมันติดตามนะฮะชาติภพต่อๆไปพลังงานแบบนี้ก็ยังอยู่หรือว่าความคิดแบบนี้ที่เราจะเจอเขาแล้วก็รู้สึกแบบนี้มันก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้นะฮะ แล้วชาติหน้าเราไม่อยากเจอเขาอีกหรือชาติหน้าเราอาจจะไม่อยากมีความรู้สึกนะครับขุ่นเคืองแบบนี้อีกนะฮะก็พยายามลบนะครับในชาตินี้นะคุณลบไฟล์ข้อมูลด้านลบกับเขานะฮะแล้วพออาจจะไม่ได้ให้มาเป็นให้มาได้รักกันนะครับหรือว่าให้มาผูกพันนะครับอะไรต่อกันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออไม่โกรธเขาละแล้วก็ไม่ได้เกลียดเขาละเออเขาอาจจะพูดคุยอะไรอ่ะฟังเป็นกลางๆไปนะครับก็ปล่อยผ่านอ่ะเขาเป็นอย่างนี้เองนะฮะหรือว่าเขาก็เป็นนิสัยแบบนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวอะไรเขาหรืออะไรสิ่งที่เขาทำมันก็ถ้าเขาไม่ทำไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเขาก็ถูกลงโทษด้วยตัวเขาเองนะครับคือพยายามไม่ ต้องรู้สึกไม่ดีกับใครนะครับแล้ว เราอย่างน้อยนะครับอย่างแรกเลยคือใจเราสบายขึ้นนะครับ เราจะรู้สึกไม่มีศัตรูเราจะรู้สึกว่าเออชาติภพนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกใจเย็นขึ้นนะครับความเมตตามันจะเกิดนะฮะแล้วคุณจะเป็นคนที่มีคนรักนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนไปก็ไปอยู่ที่ไหนนะครับมันก็จะมีคนผูกพันหรืออย่างน้อยคนที่โกรธเกลียดเราหรือคนที่จะมาต่อล้อต่อเถียงหรือว่ามาเป็นศัตรูกันมันก็น้อยลงนะครับเพราะว่า จิตเราเมตตาขึ้นนะฮะใจเราเย็นขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามองเรื่องของชาติเวรชาติภพอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าเขาก็มีความเชื่อนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ เรานะครับไม่ต้องมีพันธะภาระทางอารมณ์กับใครนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับต่อต่อไปแล้วมันก็จะผูกนะครับในเรื่องของความเป็นกลางความใจเย็นแล้วก็การที่ไม่ได้เป็นศัตรูนะฮะและอาจจะชาติภพต่อๆไปนู่นอาจจะกลับมาเป็นมิตรกันก็ได้นะครับอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ทำไว้เถิดนะครับชาตินี้อย่ามีศัตรูนะ ชาตินี้อย่ามีคนที่เราโกรธและเกลียดนะหรืออย่างน้อยชาตินี้เราอาจจะไม่ได้รักและชอบพอกันกับเขานะครับเราก็ ต้องไม่ถือสาและเราก็รู้สึกว่าเฉยๆกับคนที่เรารู้สึกเคยรู้สึกไม่ดีด้วยนะครับลองดูนะฮะผมว่ามันจะทำให้เราใจเย็นขึ้นแล้วเราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วเราก็อาจจะรู้สึกเย็นใจนะครับแล้วก็รู้สึกไม่มีอะไรกังวลนะครับในการทำงานในการเดินทางไปไหนในการนึกหน้าใครนะฮะแล้วมันก็ไม่มีความขุ่นเคืองในใจทุกคนที่เราเคยนึกหรือคนทุกคนที่เราต้องพบต้องเจอนะครับจากนี้ต่อไปนะครับนี่ครับมันก็ทำให้เรามีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นนะครับลองฝึกดูครับสวัสดีครับ